ไปครับพี่น้องครับมาพาไปเบิ้งราคาวัวกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เฮาเบิ้งควายกันไปแล้วเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ้งราคาวัวกันเดี๋ยวมื้อนี้มา ไล่จากโซนข้างบนไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าสิได้ เห็นกันหลายๆโซนนะครับเพราะว่า ส่วนมากก็สิไปเบิ้งโซนข้างล่างก่อนเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ้งโซนนี้กัน นี่ครับวัวก็สายแล้วก็ออกไปหลายเติบแล้วครับ อันนี้เพิ่นนั่นเปิดในเนี่ยพ่อผมนี่ มันขายแล้วบ่
ห้องเตี้ยห้องเตี้ย
ขายแล้วบ่พ่อ
ว่าอยากเขาออก
<laughs> เปิดร้านในพ่อนี่ เป็นแม่เดียวบ่พ่อ แม่เดียวเนาะท้องม่านบ่ เปิดร้านในพ่อมองเปิดไป 59,000ท้องจักเดือนแล้วพ่อ
ต้องหา6 เดือน
โอ้ท้อง5-6 เดือนนะครับนี่ แม่นี่นะครับ59,000นะครับ เบื้องหน้าตาครับนี่เครื่องดำเนาะพ่อเนาะ สวยงามอยู่นะครับนี่แม่นี่59,000ทองม่านพร้อม วัวเขาอยู่ใส่ครับพ่อ
อยู่นี่ละอยู่
มันเทื่อมห่อนี่บ่
น้อง
บอกเบอร์พี่น้องไหมพ่อ โทรศัพท์
0899
ครับ
44
ครับ
7941
ของพ่อสำรวยไอ้บันเทื่อมห้อยเนาะ เพิ่นเอาวัวแม่นะครับแม่มาน5 เดือนครับ59,000บ่พ่อ59,000นะครับ ต่อรองราคาได้ เอาเพื่อนสนใจก็โทรไปหาพ่อไปเลยนะครับนี่ ไปเดี๋ยวพาไปสอบถามเบิ่งเรื่อยๆครับบรรยากาศเมื่อนี้กัน นี่ครับอันนี้กับแมนเบิดนี่ นี่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ บางคนเพิ่นก็บ่เขาอยากให้ทายครับพี่น้องเฮาก็ สอบถามได้เท่าที่สอบถามเนาะ เพราะพี่น้องก็ ถาเบิ่งก็หลายนะครับผมบ่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่า โทรศัพท์ผมบ่ได้อยู่นำผม ไอ้แม่ลูกบ่เนี่ยพ่อ แม่ลูก ลูกผู้ลูกแม่เนี่ยพ่อลูกแม่บ่ ลูกแม่ย่างดีเลยเปิดตรงไหนพ่อนี่
เปิดไป10 หนึ่ง
100,000ต่อรองราคาเนี่ยนะพ่อเนาะ ในท้องนี่ยังว่างบ่หรือว่าไง
อันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสอนมาแล้ว
สอดมาแล้วแต่ว่าเฮาก็บ่มั่นใจเนาะ บ่มั่นใจโคมนั่นก็คือกันบ่แม่เอ้ยพ่อ ราคาเดียวกันบ่
11
อ๋ออันนี้สิใหญ่กว่าเนาะ อันนี้สิใหญ่กว่า นี่ครับนี่ โคมแม่ลูกนะครับลูกแม่ทั้งสองเลยโอ้สวยสวยครับ 101,000นะครับกับ100,000ต่อรองราคาได้นะพ่อเนาะ
ของผม200,000 กว่าครับอยู่บ้านผม
มาบอกเบอร์พี่น้องไหมพ่อเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์บ่รู้จัก
บ่เราซื้อมาได้ดอกคุณเอาปานนี้
บ่รู้จัก โอ้จำไม่ได้พ่อเอาบ่เป็นหยังครับวัวเฮาอยู่ไสครับนี่
อยู่นี่ล่ะอยู่บ้านเทียม
บ้านเทื่อมเฮาเนาะเผื่อสนใจกับมาเบิ่งชมตัวจริงเลยนะพ่อเนาะ นี่ครับราคาดีครับนี่ตัวใหญ่
ดาวฟาร์มรถผมจัก
ฟาร์มเลยครับ
อะไรดาวฟาร์มครับหมายเลข12
ธรรมดานี่ล่ะ
ครับครับ ครับผม
ก่อนบ่ซื้องัวจะมาถ่ายรูปนะ
<laughs>
ผมบอกซื้อๆรถ
แต่ท้ายไปให้พี่น้องเมืองครับพ่อครับ
บ่แม่นครับเดี๋ยวนี้เขามีกติกาตัว
ว่างไหนครับพ่อ
ผ่านบ่ซื้องัวจะมาถ่ายรูปงัวเขา
อ๋อเขาเป็นไม้ไทยบ่
บ่ได้ครับผิดกติกาเขาเลย
เป็นกติกามันบ่พ่อ
มีกติกาเลยครับ
ครับครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ไปท้ายมังเอิญไป
ครับครับครับบ่เป็นหยังพ่อ ครับครับพ่อเพิ่นกับว่านะครับ นี่ครับเพิ่นกับว่าผมว่าให้ไทยบ่ให้ผมไทยนะครับนี่กะ เอาครับพี่น้องกับเบิ้งเอาครับคือบางคนเพิ่นกับว่าให้ผมไทยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนกับเพิ่นกับบ่เข้าใจนะครับว่า นี่ครับการที่ผมไทยก็คือให้พี่น้องคนที่บ่ได้มาตลาดนะครับได้เบิ้งได้แย่งกันครับ การนี้ครับอันไหนผมไทยว่าไดผมกับบ่ไทยครับเพิ่นบ่ให้ไทยผมกับบ่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับผู้ใดให้ผมไทยผมก็ไทยครับเพิ่นบ่ให้ไทยก็ไล่ผมมาผมก็ออกมาเนาะก็ว่ากันไปครับบางคนเขามันก็ บ่คือกันครับเอามาเบิ่งโคมนี่กันนี่สิเปิดไลฟ์นี่แม่45เนาะ ลูกชายบ่ครับ
ลูกสาวจ้ะ
ลูกสาวนะครับ ลูกสาวแดงแสบตาเลยนะครับ45,000นะครับต่อรองราคาได้นะครับเนาะ
จ้าต่อรองไหนอยู่จ้ะ
วัวเขาอยู่ใส่ครับ
อยู่อุดรนี่ละจ้ะ
อยู่ดอนเนาะบอกเบอร์พี่น้องนะครับ ครับ ครับ
0902948735จ้ะ
ครับของพี่ครับ
น้องไม้จ้ะ
น้องไม้เนาะอยู่อุดรเอาวัวแม่ลูกนะครับลูกสาวนะครับในแดงแสบตาเลย45,000นะครับต่อรองราคาได้นะครับ
ต่อรองได้ ได้ราคากระทรงอยู่จ้ะ
ได้ราคากระส่งนะครับเนาะ
จ้าจ้าได้ราคากระทรงอยู่
อันนี้ครับแม่นบ่ครับของไผ่ครับนะ
อันนี้ไปกาฬสินธุ์จ้ะ
ไปกาฬสินธุ์แล้วจ้ะ
ไปกาฬสินธุ์แล้วขายไปแล้วโอ้80,000อะไรขายได้
85,000
80,000กว่านะครับเนาะ โอ้สวยสวยครับ
เลือดร้อยค่ะเลือด
เลือดลอยเลยเนี่ยครับ
รับประกันทองที่ไหว้ งวด20 เดือน
อันนี้คือ ได้กันแล้วมั้งครับเนี่ยส่งแล้ว
ค่ะได้กันแล้วค่ะ
อ๋อมาจับมาเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
80,000กว่าบาทนะครับนี่ราคานี่ครับเป็น แม่สาวอยู่เนาะเนาะ
แม่สาว สาวทองแรก
ครับครับท้องพร้อมบ่
ค่ะทองความทับที่ไหว้
อ๋อรับประกันท้องเลย
รับประกันทองค่ะ
ครับผม
เบื้องหลังค่ะเบื้องหลังเลย
ราคาดีๆเลยนะครับ
ค่ะ เครื่องดำ
โอ้สวยสวยสวยครับอ่ะ
ประกันค่ะไปกาฬสินธุ์ค่ะ
ไปกาฬสินธุ์แล้วสำหรับแม่นี่เนาะ สวยสวยครับแม่ครับโอ้มันหมานครับผม
จ้ามันค่ะมัน
ดีหูดี
สาวท้องแรกป่ะครับเนี่ย
ครับผม
แม่สาวท้องแรกนะครับนี่สอดของไผ่ไปครับ ครับ
สอดของ
ครับ
K594
SK594 นะครับเป็นสาวท้องแรกนะครับนะ ผ่านรอบจักรอบแล้วพอ
เราไป3 รอบแล้ว
3 รอบแล้ว
2 เดือนแล้ว2 เดือนกว่าแล้ว
เปิดไลฟ์ไหมครับนี่
เปิด52ครับ
52,000
ครับผม
โอ้ราคาดีครับผมอันนั้นก็แม่นบ่
ตัวใน 80,000
อันนั้นก็แม่น
ครับ
ยังไงอ่ะนะ
ครับ
ท้องบ่ครับนะ
ผสมนี่ท่านพารอบรอบพารอบ
อ๋อสอดของไผ่ไว้ครับ
ของที่เค เพราะว่า KF68
อ๋อสวยๆครับสวยทั้งสองแม่เลยครับอันนี้52,000อันนั้น80,000ให้ก็
แบบหา
85,000เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพี่
ครับ
ครับ
0950261219 ครับติดต่อได้ที่พิทักษ์ฟาร์มครับ
ของพี่ครับ พิทักษ์ฟาร์ม
ครับผม
อำเภอ
กู่แก้ว
กู่แก้วอุดรธานีนะครับเนาะ
อุดรธานีมีให้เลือกหลายตัวนะครับเด้อไปชมได้
มีโอ้ไปเรียนชมไปเนาะครับเนาะ
ครับผมมีแต่หลักหมื่นถึงหลัก200,000 500,000ก็มี
ครับตั้งแต่เกษตรกรจนราคาไปถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับผม ครับผมมีทุกรุ่นมีทุกขนาด
ครับผมเอาผู้ที่สนใจก็เข้าไปหาพี่เพิ่นได้เลยนะครับอยู่พิทักษ์ฟาร์มนะครับเนาะ
ครับผมอุดรธานีครับ
ขอบคุณหลายครับพี่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
วัวนมพ่อผสมไหมนี่
ผสมได้
ผสมไหมเหรอ สำหรับวัวนมนะครับเอาสอบถามว่าพี่น้อง FC มันถามมาครับอยาก ได้พ่อเป็นพ่อคุ้มฝูงเขาเอิญเนาะเป็นวัว คุ้มฝูงได้เนาะ 54,000บ่พ่อ
54,000
54,000นะครับสำหรับราคาวัว ต่อรองราคาได้นะครับวัวนมคุ้มฝูงนะครับนี่เอาเมื่อนี้เอามาฝาก FC กันนะครับบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพ่อ
083
ครับ
995
ครับ
9197
ของพ่อนะครับ
พ่อจรูน
พ่อจะรู้อำเภอ
เพื่อเพี้ยนครับ
เพญอุดรนะครับเนาะเอาวัวนมนะครับพอพันพอคุ้มฝูงมาฝากพี่น้องกัน54,000นะพ่อเนาะ ต่อรองราคาได้ครับผม เอาครับมาเบิงราคานะครับวัว พอพันวัวคุ้มฝูงกันนะพ่อเนาะ อันนี้พร้อมผสมเลยนะครับเนาะ
โอ้ยพร้อมเต็มที่เลยเนี่ยขันสัด
เป็นเอาไปยืนคุ้มฝูงเลยนะครับเนาะ
แมนแมน
โอ้เป็นพอพันได้เลยเนาะไปเอาไปรับผสมได้เลยนี่เปิดร้านนี่พ่อ
ก็เปิดไว้60,000
60,000ถ้วนเลย
แมน
ต่อรองราคาเลยนะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ต่อรองได้
โอ้สวยครับสวยนี่เบิ้งรถครับแข้งขานะครับเบิ้งอันท่ากัน
สวยสวย
โอ้สวยสวยครับสายใดครับอันนี้
โอ้
เสื้อสายมา
เชื้อสายบามันผสมสิ้น
บามัน ผสมบาซิน
อ่า
60,000ถ้วนครับต่อรองราคาได้เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพ่อ เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โซ่ 0883203106
ครับ ของพ่อ
พ่อประจักษ์
ประจักษ์อำเภ
เบอร์เพ่นครับ
อเพญอุดรด้วยกันนะครับเนาะ
ครับ
เอาวัวหน่อยครับพอพันพอฝูงมาฝากพี่น้อง 60,000ถ้วน
ยกข้อขึ้นมาเรายกข้อขึ้นยกสวยๆยกสวยๆยก
สวยๆนะครับนี่
โอ้สวยๆยก
นี่ครับเบิ้งท่ายืนกันครับนี่ละ ตื่นกล้องตื่นกล้องตื่นกล้อง <laughs> ขอบคุณหลายครับพ่อครับ
โอเค
มาเบิ้ง
นี่
แม่นี่บ่พ่อ
ครับโอ้ยบ่ามันลอยเลยเนี่ย
บ่ามันเลือดลอยเนาะ
เออเลือดลอย
ท้องบ่นี่พ่อ
ฮะผสมได้2
ท้องบ่
เดือนแล้ว
ผสม2 เดือนแล้วของสอดของไว้ไปครับไปเถอะ
สอดของไอ้ อันนั้นแล้วไอ้ยังก่อน บาเลนบอก
<laughs>
ไอ้ยังบ่โอ้ย
เครื่องดำบ่เครื่องดำ
โอ้ยดำคักดำเนี่ย
<laughs> ดำคักดำแน่นะพ่อเนาะเปิดไลฟ์ได้พ่อ
เปิดไว้60
60,000ด้วยกัน
แมน ต่อรองได้
ต่อรองราคากันได้เนาะ
แมนแมน
นี่ครับโอ้ยยาวใหญ่ครับสูงยาวนะครับนี่
หน้าตาดี
หน้าตาดี นี่ครับ เป็นท้องแรกบ่รู้ว่าไงพ่อ
แมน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 
สาวท้องแรก สาวท้องแรก60,000ถ้วนครับ นี่ครับเอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพ่อ
อันนี้ยังก่อน 086
ครับ
242
ครับ
1501
ของพ่อ
พ่อศูนย์พ่อศูนย์
พ่อศูนย์อำเภอ
เพน
อำเภอเพ็ญมานำกันนะพ่อเนาะ
ครับ
มานำกันนะครับนี่เอาแม่สาวท้องแรกมาฝากพี่น้องกัน60,000นี่ครับส่วนพ่อพันธุ์คุ้มฝูงของพ่อเพิ่นกับ60,000ด้วยกัน
งั้น
นะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ผู้ใดว่าเอาไปแพ็คคู่กับมาคุยโทรมาคุยกันแล้วพ่อเนาะ
ได้ได้ได้
นะครับ60,000ถ้วนนะครับโอ้สวยสวยทั้งนั้นเลยครับขอบคุณหลายครับพ่อครับ เอาครับพี่น้องครับมาหลังจากเบิ้งนี่ครับแม่สาวแม่นี่ไปแล้วเนี่ย มาเบิ้งแม่นี่กันนี่ท้องบ่เนี่ยครับพ่อ ท้องม่านแล้วบ่
ครับ9 เดือนแล้ว
9 เดือนแล้วโอ้ท้องแก่แล้วครับของไผไปพ่อทอสอดมันบ้านเขาบ่หรือว่าไง
ครับ
มันท้องมันบ้านเขา
บ่แม่นฟอนบ้านครับพองัวฟาร์มครับ
พ่อ หมงว่าฟาร์มเลย แบบพอสาย
ครับ SK
SK
ครับ
อ๋อ
พอซื้อมาจากสกลแสนกว่า
บูพอไหมนะพ่อ
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันนี่ครับท้อง9 เดือนเปิดไลฟ์ไปเลยนะครับนี่
เจ็ดห้าครับ
75,000 75,000 75,000ต่อรองราคาได้พอเนาะ
ครับ
อู้ตัวไงครับพี่น้องครับนี่แม่ ลูกไหนนะครับในท้อง
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับโอ้ให้พี่น้องเบิ่งนมกันครับ พูดอ่ะ
นมกำลังลง
พูดอ่ะนมไงครับนะโอ้สวยงามแข้งขาไงนะพอเนาะ
ครับ
บอกเบอร์พี่น้องแม่นะครับ ครับ ครับ
085-683-7266 ครับ
ของพ่อนะครับ
พ่อหยงครับ
พ่อยงอำเภอ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะ
ครับ
เอาวัวนี่ครับแม่ทองแก่นะครับนี่สูงใหญ่นะครับ 75,000นะพอเนาะ
ครับ 75,000
ต่อรอง ราคาได้ครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายครับพ่อครับ
ครับ
ครับมาเบิ่งราคาวัวทางนี้กันครับนี่ไอ้นี่ท้องบ่ครับนี่
อันนี้ท้องได้3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนแล้วเนาะพี่เนาะ
ผสมโต
ผสมตัวไว้
แมน
ของไผ่ไปพี่
อันไหนก็
ผสมพ่อใดไปครับ
บามันแดงลูกผสมนะครับ
บามันแดงเนาะพ่อเนาะพี่เนาะ ไอ้นี่แม่นี่ที่เปิดร้านนี่พี่
เปิดราคา52,000ครับตัวนี้
52,000
แมนครับว่าลูกที่สองในท้อง
ที่ลูกสองในท้องนะครับเนาะ
แมนครับแมน
โอ้แดงสวยนะครับ 52,000ต่อรองราคาได้ซุ้มแม่สาวหันก็เปิดอยู่นะครับ
แม่สาวราคา37,000หัวโล้น
อ๋อเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง อันนี้หัวโล้นมั้งครับนี่
ธรรมชาติ
โล้นธรรมชาตินะครับเนาะหน้าตาดีๆเลยนะครับนี่
เชื่องดี
เชื่องดีนะครับ
เชื่องป้อม นิสัยดี
เปิดร้านเลยก็ครับนี่
นี่37,500
37,500
แมนครับ
แล้วก็
อันนั้น39,500
39,500แดงสวยๆนี่เนาะ แดงสวยงามครับแม่นี่ แม่สาวนะครับอันนั้น37,500อันนี้39,000
แมนครับ
39,000ต่อรองราคาได้เนาะ เอาผู้ใดสนใจก็ เลือกได้เลยนะครับเพราะว่าจะเป็นนี่ครับอันนี้ท้องแล้วนะครับ สมนี่เป็นแม่สาวน้อยนะครับ
ครับแม่สาวหน่อยครับ
บอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
090
ครับ
346
ครับ
2524
ของพี่
ห้อยมดครับ
พ่อหอยมดนะครับอำเภอ
หนองกระซ้อครับผม
หนองวัวซออุดรธานีนะครับเนาะ
แมนครับแมน
ผู้ใดสนใจโทรไปหาพี่มันเลยนะครับขอบคุณหลายครับผมเอามาเบิ่งโซนนี้กันครับนี่ราคาวัวโซนนี้กันนะครับจากหนองวัวซอนะครับเนาะ
จ้า
มีตั้งเหลือตั้งไหนนะครับนี่มาฝากพี่น้อง
เหลือหลายตัวครับ
หลายอยู่นะครับเนาะ
ครับหลายตัวครับหลายตัวบ่นี่
แม่สาว
ให้น้อง
แม่
40,000จ้า
อันนี้40,000 นะครับสาวแม่สาว
จ้า ตัวนี้39,000จ้า
39,000นะครับนี่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยครับ 39,000แล้วก็ได้อีกครับ
นี่ครับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่ว่า57,500ครับ
57,500 ลูกสาวเนาะ
ครับ แล้วลูกสาวครับลูกสาวสีดีครับสีดี
โอ้ลูกสาวพร้อม นะครับลูกสาวพร้อม 57,500นะครับ
ครับ แม่นครับ ครับ อันนี้ก็แม่นครับ ตัวละ25,500ครับนี่แม่นั่งนี่
อันนี้คือตัวละ 25,500
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้
หูนี่ใสดีพ่อมครับ
ราคาดีๆทั้งนั้นเลยครับเนาะ
หูนี่ใสดี
ราคาดีๆทั้งนั้นเลย
แม่นเบิดนี่
อันนี้ก็แม่นไหมครับนี่
แม่นครับที่นี่28,500ครับอีเขียวนี่อีมุมนี่
ครับผม
28,500ตัวนั้น27,500ครับนี่
ราคาดีๆทั้งนั้นเลยครับผม
แม่นครับ27,500ครับ อันนี้ก็27,500ครับ
ครับอยู่นี่ครับในราคาดีๆซ้ำนี้ฮะ
นั่น 22,500ครับนั่น 22,500
ราคา 22อามีเอา22อามีครับ
ครับ22,500นี่ละมีเท่านี้แหละครับซุ้มขายกับขายไปแล้ว
เอาผู้ใดสนใจก็ ผู้ใดมักเห็นคลิปแล้วอยากเข้าไปเยี่ยมอยู่ชมอยู่ฟาร์มเลยนะครับเนาะอยู่ฟาร์มเขาก็มี
ติดตามนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อ
อ๋อครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องเลยครับ
099 ค่ะ
ครับ
0015564ค่ะ
ของ
น้องออนค่ะ
น้องอ่อนคือเกา
ครับครับของผมกับมีครับของผมกับมีเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง
น้องบอซอเอาบอกเบอร์พี่ของพี่ไปพร้อม
ไอ้ 0874386454ครับห้อยตีครับบ้านบางหยาเด้อ
ครับ หอยตี
แม่นครับ
น้องบอซอเฮาเนี่ยครับเนาะ
แม่นครับอยู่บ้านเดียวกันนี่น้องสาว
บ้านเดียวกันผู้ใดที่ว่าสนใจก็เข้าไปเยี่ยมชมที่ฟาร์มได้
ครับครับ
มีมาให้ตลอดทั่วอาทิตย์นะครับเนาะเอาผู้ใดสนใจก็
โอเคครับ
เข้าไปเลยขอบคุณครับพี่ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับมาเบิ่งวัวโอ้นี่ไล่เขาบ่นะครับนี่
ครับผม
ธรรมชาติบ่หรือว่าไง ไล่เขาธรรมชาติเลยท้องบ่เนี่ยพ่อ
นั่งครับ
เป็น
ถึงแม่นึงแล้วคุณพ่ท่านครับ
โอ้นี่แดงๆอยู่เลยเนาะ
ครับผม
เลือกพอใส่รถเนาะ
ครับผม
ไปเลือกพอใส่รถนี่ โอ้สูงๆยาวเปิดร้านไหมครับนี่
75ครับ
75,000
ครับ
75,000ต่อรองราคาได้เนาะ
ครับ
ต่อรองราคาได้มีบ่ครับ
แม่นาง
แม่สาวนี่บ่
ครับ
แม่สาวนี่แดงๆนี่เปิดร้านไหมครับ
เปิดได้45ครับ
45,000นะครับแล้วก็
แม่ลูกนะครับ
แม่ลูกลูกใด
แม่ลูกแม่น้อยนะครับ
ตัวน้อยนี่ลูกสาวบ่ลูกชาย
ใช่ครับ
ลูกชายนะครับแม่ลูกนะครับลูกชายเปิดร้านไหมครับ
53ครับ
53,000
ครับ
ต่อรองราคาได้ทุกตัวเนาะ
ในราคาทุกตัวครับ
เบิดไป อันนี้กับแมน
ครับอันนี้55นี่ครับ
55,000
ครับ
ต่อรองราคาได้เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมเนี่ย
ครับ 093
ครับ
0620
ครับ
041
ของ
หอยเทียมหน้าว่างครับ
ทีมนาวังอำเภอโอ้ยจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ ครับ
นะครับเพิ่นมาประจำนะครับนี่มาฝ่ายประจำ นะครับเอามันๆครับ
ครับ
มาเบิ่งทางนี้กันบ้างครับนี่ตอกลักอยู่นะครับนี่ขายไปครับนี่
ยังครับผม
ยังเนาะ มีเป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกแม่แดงสวยๆเลย
ครับ
อันเขาเฮ็ดให้เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับ
โอ้ในท้องไงยังว่างบ่ทั้งเลย
ว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างอยู่
ครับผม
นะครับเปิดไลฟ์ไหมครับนี่
77ครับ
77,000
ครับ
77,000ต่อรองราคาได้เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ลูกของไผ่เนี่ยแดงๆเนี่ย
ลูกเอาทับโพในบ้านครับ
ทุบเตาไว้บ้าน พอพันคมฝูงห้อยแล้วเนาะ
ครับผม
นี่ครับเอาสวยๆครับสวยๆ นี่ครับบอกเบอร์พี่น้องไหมเนี่ยพี่
083
ครับ
342
ครับ
3415
ของพี่
ห้อยจานครับ
ห้อยจานอำเภอ
อำเภอหน้ากลางฮะ
หน้ากลางหนองบัวลำพูเนาะ
ครับผม
เอาวัวแม่ลูกลูกสาวแดงสวยๆนะครับมาฝาก 77,000 ต่อรองราคาได้ครับผม
7ครับ
ขอบคุณหลายครับพี่ครับ มาเบิ่งแม่นี่กันนี่ครับนี่
เปิดได้59ครับ
แม่นี่59ท้องว่างป่ะครับเลย
ท้องว่างครับ
ท้อง
ผสมโต
ผสมตัวไว้แล้ว นี่ครับเอาพี่น้องเบิ้งนี่ครับหน้าตาสวยๆ59,000เนาะพอเนาะ
ครับ
แล้วก็มีบ่
เนี่ยครับแม่เล่เนี่ยแม่เล่ลูก
แม่เล่ลูกชายลูก
ผสมโตแล้วครับ
ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พร้อมผสมโตไว้พร้อม
ครับ
นี่ลูกก็หน้าตาดีๆเลยนะครับนี่ลูกนี่ นี่ครับเอาลูกขึ้นลูกปั๊บปั๊บให้พี่น้องเบิ้งลูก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  <laughs> บ่ลูกนะครับ แม่เล่นี่ผสมของไผ่พ่อ
ผสมโตขึ้นกันครับพ่อพันธุ์ผมเอง
พ่อพันธุ์อยู่ฟาร์มเนาะ
ครับผม
โอ้นี่ครับแดงสวยเลยนะครับนี่
ธนาคารฟาร์มครับ
อำเภอประจักษ์อุดรพ่อบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
096ครับ
096
245
245
4436
4436ของพ่อ
ชื่อตาครับธนาคารฟาร์มครับ
พ่อตาธนาคารฟาร์มอำเภอประจักษ์อุดรธานีพ่อเพิ่นบ่อยากออกกล้องครับผม <laughs> ผมเป็นยังให้เบิ้งเตยวัวกันเลยนะพ่อเนาะ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ นี่ครับมาเบิ้งของเจริญทรัพย์ฟาร์มเมื่อเก่านะครับนี่ ของพ่อวิรัต
มือนี่
ของไม่มาสดๆอะไรไหมนะ
ไม่
ไม่เอี่ยมเลยจากฟาร์มมีตั้งไหนเนี่ยพ่อ
อันนี้62ครับ
62,000
แม่ม่าน
แม่ม่านแก่แล้ว ท้องแก่แล้วครับนี่62,000ชัดเจนนะครับ62,000
ตัวนี้97ครับ
97
ราคาขายเลย
ตัวนี้คือ97,000
แม่นครับ
ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันได้แบบ
โอ้เลือดลอยเลย
เลือดลอยนะพ่อเนาะแดงสวย
ลูกคุณพ่อขาย120,000
โอ้ลูกมันนะพ่อ ในท้องในลูกใดนี่
ลูกสองครับ
ในท้องลูกสอง ตัวนี้กับแม่นบ่
แม่นครับตัวนี้ราคาประหยัดหรอครับนี่
อันไหนของเกษตรกรเนาะ
42,000
42,000เกษตรกรเอาไปเลี้ยงได้
แม่นครับ
แล้วก็
75ครับแม่ลูก
แม่ลูก75โอ้ละสวยๆเลยครับนี่75สวยๆครับนี่
จะง่วงงามละล่ะมื้อนี้
มีแต่บวมงามนะพ่อเนาะ
ครับแม่นี่85ครับ
โอ้นี่มีนี่ก็สวยกันครับนี่
ครับ8
แม่ลูกเพื่อนบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูก85,000ครับนี่ลูกก็
ลูก2ได้3ครับ
คือ2ได้3พร้อม
แม่น
ลูกผูนะพ่อเนาะ
ลูกผูครับ
นี่ครับ
ผูก็บ่ดมกาวดอกละ
<laughs> ผูก็บ่ดมกาวนะพ่อผูก็เลี้ยงง่ายงู
ครับ
80,000เท่าไหร่พ่อ
85,000
85,000หาบอกเบอร์พี่น้อยนะพ่อ
ครับเบอร์โทรกับ083ครับ
ครับ
131
ครับ
8275
ของพ่อวิรัต
ครับ
เจริญทรัพย์ฟาร์มอำเภอ
หนองหาน
หนองหานอุดรธานีนะครับเอามาฝากพี่น้องทุกอาทิตย์นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้วัวงามนะครับราคาดีมาหาพ่อเพิ่นเลยหรือว่าจะไปเอาเยี่ยมชมอยู่ฟาร์มไปนะพ่อเนาะ
ได้ครับ
ขอบคุณหลายครับพ่อครับ
ครับผม
เอามาเบิ่งแม่ใหญ่ๆสวยๆเนี่ยสวยๆงามเนาะพี่เนาะ
งามครับลูก
สวยงาม
466ครับ
ของอะไรครับพี่
ลูก466
ลูกของ466
ครับ
เราในท้องเลย
ในท้องนี่
ไปทับไป
ครับแล้วครับ
ทับไป
3,000รอบนึง
3,000
ครับพันรอบครับ
อู้สวยๆครับแม่นี่เปิดร้านไหมพี่
เปิด170,000
170,000โอ้175,000ในของง่ายๆงามไล่เขาพ่อมาครับเนี่ย
ครับผมหัวหลุน
และธรรมชาติเนาะพี่เนาะ อู้ของง่ายๆครับพี่น้องครับ นี่ครับเบิ้งรอบๆตัวกัน นี่ครับ <laughs> หน้าตาสวยๆนะครับนี่สายพัฒนาเนาะเป็นสายพัฒนานมนี่ครับโอ้สวยสวยสวยนี่ครับ175,000โอ้มันนี่เอาของงามๆใหญ่ๆมาฝากพี่น้องนะพี่เนาะ
เสียนูนะคะคือเก่าครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพี่
082
ครับ
121
ครับ
2295
ของ
เสียนุนะคะ
เสียโนนาคานะครับเมื่อนี้เอาแม่พันธุ์
ครับผม แม่พันแม่บอกเลยครับแม่ไง
ใหญ่ๆ แม่บอกนะครับแม่สายพัฒนา
ครับผม ครับ
เอาไปตัวเดียวคือผลิตลูกเอารถ <laughs> ลูกกับตัวละแสนขึ้นเนาะใหญ่ๆเสียหาพ่อดีมาใส่นี่โว้
แม่นครับลูกเลยตัวละแสนขึ้นครับ โอ้ครับครับ
ใน ท้องที่นี่ลูกไหนวะนี่พี่
ลูกสองครับลูกสอง
ลูกสองลูกแรกขายไปแล้วแสนกว่าแล้ว
ขายไปแล้วลูกแรกขายไปแล้ว ขายไปแล้วแสนกว่าแล้ว
อุ้ยสวยๆสวยๆครับพี่เขาผู้ใดสนใจโทรไปหาพี่เสียโนนาคาเลย
นี่ลูกสองครับ ครับผม ครับ ครับผม
นะครับขอบคุณหลายครับพี่ครับครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็ได้สอบถามกัน คร่าวๆแล้วนะครับ ก็มีทางวัวพ่อพันธุ์วัวแม่พันธุ์ครับสอบถามให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับก็คือจังเห็นครับพี่น้องเห็นนะครับในคลิปนะครับบางคนนะครับเพิ่นก็บ่อยากให้ผมถ่ายผมก็เคารพสิทธิ์ครับพี่น้องครับผมก็บ่ถ่ายนะครับผู้ใดที่ว่าผมก็ถามก่อนแหละครับว่าถ่ายได้บ่นะครับบางที ทางพ่อเพิ่นก็บ่เข้าใจนะครับว่าเขาถ่ายไปหยังซี่นะครับเพิ่นก็บ่เล่นโซเชียลก็เพิ่นก็สิบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผู้ใดบ่ให้ผมถ่ายผมก็บ่ถ่ายนะครับ นี่ครับตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับบางทีเพิ่นก็ไล่ผมหนีนะครับก็คือก็บ่เป็นหยังครับผมก็บ่ได้เอามาถือบ่หยังครับเพราะว่าก็เป็นสิทธิ์ของใครของมันครับคือการมาซี่ผมก็นี่ครับต้องรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ก็พี่น้องหลายๆคน FC ในตลาดเพิ่นก็ให้ผมไทยนะครับเป็นกันเองนะครับก็ขอบคุณหลายนะครับที่ เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพราะว่าผมกับบ่ได้อิหยังครับคือการมาไทยผมก็นำเสนอให้พี่น้องนี่ครับที่ว่าอยู่ต่างประเทศแน่นะครับอยู่บ้านแน่นะครับที่บ่ได้มาตลาดนะครับได้มาเห็นราคาได้มาเห็นบรรยากาศนะครับการซื้อขายของเพิ่นนะครับ ตั้งใดก็เป็นกำลังใจกันครับผมก็พยายามปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยนะครับสำหรับคลิปของผมนะครับ คือบางที่อาจารย์พี่น้องเห็นละเพิ่นก็ไล่ผมหนีแน่ก็มีสิ ก็บ่เป็นหยังครับก็บ่เป็นหยังผมก็เข้าใจกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมไว้นะครับจังใดก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตมารับชมทุกอาทิตย์นะครับรับฟังทุกความคิดเห็นทุกคำแนะนำติชมได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ